Mexe, remexe, sacode a cadeira, balança, rebola, levanta a poeira. Mexe, remexe, sacode a cadeira, balança, rebola, levanta a poeira.
วันศุกร์วันประกาศงบเนาะเริ่มอัดยัง นะครับอัดเริ่มอัดแล้วนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับ Money Trade Money Game ครับผม คิดเองเป็นเทรดเองได้นะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันแบบเบาๆ ว่ามีอะไรสถานการณ์ที่ทำให้เซ็ตลง แล้วก็สัญญาณอะไรที่จะทำให้ดูว่า SET break ครับเรามาดูนะครับเซ็ตเลย ช่วงนี้สถานการณ์เซ็ตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในสถานการณ์ไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยอยากให้เพื่อนๆรู้ว่ามีสถานการณ์ไหนบ้างที่ทำให้เซ็ตลงในสภาวะเบรกไม่อยู่เลยนะครับ เป็นก้อนแบบนี้แล้วก็กดลงต่อ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับสำหรับวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ยังมีแรงขายจากต่างประเทศ พยายามเลี้ยงนะครับในกรอบนี้ตอนแรกผมคิดว่าโอ้โหสวยๆเลย ลงมาอย่างนี้ปั๊บเป็นขาเอ็นขึ้นไป เราได้ double bottom แล้วอีกนิดเดียวเอง เอาไม่อยู่ เรามาดูละกันสถานการณ์ไหนบ้างนะครับ ที่กดให้เซ็ตลงมา เรามาดูเลยนะครับ ตั้งแต่เราได้นายกว่ารัฐบาลเพื่อไทยดีกว่า อันนี้เราพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำนโยบายเต็มของเขาเลยก็ DW เนาะ Digital Wallet นะครับ ยังเป็นตัวที่กดให้เซ็ตลง เพราะอะไรล่ะ เพราะความไม่ชัดเจนว่าแหล่งที่มาของเงินอยู่ตรงไหน มาได้ด้วยอย่างไร แล้วงบที่ใช้นะครับ500,000 ล้าน500,000 ล้านนี่ติด1ใน 6 ของงบประมาณแผ่นดิน เราจะบอกว่าธนาคารมีเก็บเงินเยอะก็จริง แต่การใช้เงินด้วยก้อนถึงขนาดนี้ ซึ่งแน่นอนเวลาต่างประเทศเห็น ต่างประเทศเขาก็ต้องคิดเหมือนกันว่า เอ๊ะ จะเอายังไงกับประเทศไทยดี จะลงทุนกับประเทศไทยดีไหม ก็เลยทำให้มีแนวโน้มนะครับ ขายลงมาเรื่อยๆผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่ามันไม่ใช่ปัจจัยนี้ปัจจัยเดียว ใจเย็นๆนะครับ ปัจจัยนี้ไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่ทำให้เซ็ตลง แต่เป็นการสะสม ถ้าอยากจะรู้ว่าเป็นการสะสมต้องไปดูคลิปที่แล้วผม ว่าเป็นยังไงบ้าง Stark มอนู่นนี่นนนั่น ความมั่นใจความเชื่อใจอะไรต่างๆสัพเพเหระแต่ที่ตอนนี้เรามาพูดถึงปัจจุบันก่อน เป็น Digital Wallet ที่ค้างไว้อยู่ว่าเฮ้ยแนวโน้มที่กดให้เซ็ตลง อย่างที่2คือแน่นอนนะครับสงครามอิสราเอลนะครับกับฮามาสก็มาเล่นอยู่ในกรอบของเราที่พยายามจะยืนอยู่พอดี โอ้ก็เป็นแนวโน้มลุ้นอยู่พอดีสงครามนี้จะกินเวลาไปนานขนาดไหนตรงนี้ผมจะสารภาพว่าเป็นอะไรที่กระทบกับเซ็ตที่ค่อนข้างจะมากนะครับ หวังว่าจะใช้คำว่าชั่วคราว แต่พอดีอัตรา การเสียชีวิตนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอะไรที่กระทบกับอัตราการเสียชีวิตมันจะยืดระยะเวลาเขาเรียกว่า Impact ของเซ็ตไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับซึ่งสถานการณ์ตอนช่วงนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่พอสถานการณ์สงครามเกิดขึ้นมันก็ไปกระทบกับอะไรล่ะแน่นอนนะครับพลังงานก็เกี่ยวกับน้ำมัน ลงไฟฟ้าอาจจะนิดๆหน่อยๆเนาะพลังงานแล้วก็เกี่ยวกับอาหารพอเกิดดิจิตอลวอลเล็ตสงครามแล้วมีอะไรอีกล่ะ ที่ทำให้เซ็ตลงอัตราค่าเงิน เดี๋ยวเราก็จะค่อยไปเปิดกราฟให้ดูกันนะครับอัตราค่าเงินเรา36บาทบวกๆละแปลว่าเงินค่อนข้างจะไหลออกค่อนข้างจะเยอะนะครับเวลาเงินบาทอ่อนหุ้นจะถูกขายออกเขาจะทำกำไรในหุ้นนะครับในถูกขายออกส่วนวันศุกร์ที่แล้วที่ผ่านมาตรงนี้ก็เป็นกลุ่มแบงค์ที่ประกาศงบบางแบงค์ดีบางแบงค์ไม่ดีนะครับก็เราลองไปดูกันนะครับแต่ที่แน่ๆเลยมีกลุ่มอะไรบ้างประคับประคองตอนช่วงนี้นะครับก็ไป BTS เล่นตอบรับนะนโยบาย20บาท2สายที่ทำให้เหมือนกลุ่ม BTS ขึ้นนิดนึงแล้วก็เป็นกลุ่มก่อสร้างพวก CK พวกอะไรเล่นละแล้วก็เบรกตัวไปละแล้วก็เซ็ตก็เอาไม่อยู่สถานการณ์ตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวเราก็จะค่อยไปแวะช่วงท้ายเราจะไปดูกันว่าเราสมควรจะเล่นยังไงหรือปรับพอร์ตยังไงในสถานการณ์ณช่วงนี้แต่ผมบอกไว้ก่อนเลยถ้าเราเล่นหุ้นที่จะตัดสินใจในการเล่นหุ้นคือเล่นหุ้นระยะยาวต่อให้สถานการณ์ไม่ดียังไงเราก็ต้องเรียนรู้ในสถานการณ์ไม่ดีนั้นๆเพื่อจะเตรียมตัวในจังหวะของเซตกับตัวนะครับอย่าลืมตรงจุดนี้พอเสร็จแล้วนะครับเรารู้แล้วว่าสถานการณ์ต่างๆที่ทำให้เซตลงยังเป็นสถานการณ์ต่อเนื่องผมยังใช้คำว่าต่อเนื่องนะครับยังไม่ได้มีจุดเบรกของเซตแปลว่าเซตอาจจะเบรกไม่ได้ตรงนี้นะครับอาจจะเบรกไม่ได้ตรงนี้ นะครับลงต่อจะมีแกปของเซตนะครับอยู่ที่พันเท่าไหร่นั้นเนี่ย 1,313 นะครับผมหวังว่าจะไม่ให้ถึงนะครับแต่พอเราดูตี trend line นะครับก็ไหลเลียดลงมานะครับ trend line ขากดก็กดลงมาเรื่อยๆนะครับกดลงมาเรื่อยๆในสถานการณ์ตรงนี้เราพอรู้แล้วว่าเซตมีอะไรที่กดทำให้เซ็ตลงเมื่อกี้เราดูในประเทศและข่าวที่ในประเทศมากระทบเราตอนนี้เราขอดูต่างประเทศบ้างดาวโจนส์แน่นอนนะครับมีอัตราเงินเฟ้อก็ยังลงอยู่ยังสู้อัตราเงินเฟ้อของต่างประเทศได้เฟดอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยหรือว่าทรงๆกำลังลุ้นๆกันอยู่ตอนนี้สถานการณ์นี้ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ น้ำมันที่ว่าลดลงผมว่าเป็นการลดลงชั่วคราวถ้าสถานการณ์ของสงครามยังยืดเยื้ออยู่คือความเป็นชั่วคราวของตรงจุดนี้นะครับผมว่าน้ำมันน่าจะขึ้นไปแตะประมาณ90กว่าบาทแต่ผมว่าไม่น่าเกิน100เพราะว่าอะไรล่ะตอนนี้ทรงของน้ำมันทรงตัวแต่ทองดีดตัวขึ้นนะครับตอนนี้ใครเก็บทองคำแท่งนะเห็นข่าวแนวโน้มเอาไปขายกันก็ค่อนข้างจะเยอะ ดูค่าเงินของตรงจุดนี้ค่าเงินบาทเราอ่อนนะครับ 36.47 ตอนนั้นหวังอาทิตย์ที่แล้วผมจะมีการค่าเงินบาทแข็งตัวขึ้นมานิดนึงก็หวังว่าเซ็ตน่าจะยืนได้ในกรอบที่เราตีกันเมื่อกี้นี้แหละถ้าโอ้โหถ้าลงไปประมาณสักแตะ35หน่อย34หน่อยผมว่าก็น่าจะยืนได้อยู่นะสุดท้ายนะครับสู้ไม่ได้ก็ดีดกลับไปที่36นะครับก็ต่างชาติก็ยังขายหุ้นออกอย่างต่อเนื่องนะครับตรงจุดนี้เรามาดูทองกันทองก็พุ่งในจังหวะของพุ่งไปแตะ300แต่3วันรวมหลักเป็นหลักพันแล้วนะครับลองไปเช็คกันดูทองคำแท่งคนทั้งแห่ไปขายหรือแห่ไปซื้อนะครับคนที่แห่ไปขายก็คือมีมาจากด้านล่างคนที่แห่ไปซื้อก็หวังว่าเขาหวังเลยว่าสงครามยังจะไปต่อเนื่องทองก็ยังจะคิดว่าจะไปต่อได้ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าเป็นโซนของการเก็งกำไรของตรงจุดนี้พอเรารู้ตรงนี้เสร็จแล้วล่ะสิ่งที่เราจะต้องทำล่ะคือทำอะไรงั้นนะครับเราก็มาต่อกันเลยว่าเฮ้ยในสถานการณ์ที่เราเมื่อกี้เราพูดก่อนหน้าไปแล้วว่าเฮ้ยมีอะไรที่มันทำให้เซ็ตลงบ้างตัด เรามาดูกันบ้างว่ามีอะไรที่พยายามตอนผมใช้คำว่าพยายามนะที่จะทำให้เซ็ตขึ้นหรือว่ามีแนวโน้มของนักลงทุนกลับมาลงทุนในประเทศไทยใหม่แน่นอนเราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยก็เหมือนเดิมครับ Digital Wallet แต่ Digital Wallet นี้ยังเป็นอนาคตอยู่นะทั้งคลุมเครือทั้งกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศเขาก็จะมาแจกในที่วันที่1กุมภาถ้าไม่มีการเลื่อนนะครับผมบอกไว้ก่อนอย่างที่2ก็คือฟรีวีซ่านะครับลายมือผมก็ยังเหมือนเดิมนะฟรีวีซ่าจีนเนาะจีนกับรัสเซียนะครับต้องขอสารภาพตามความจริงนะเพราะว่ามันเป็น fact ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆแล้ววันที่ Golden Week ก็คือต้นเดือนที่นายกพินิจให้ฟรีวีซ่ากับจีนแต่ไม่เป็นผลดีก็ไม่ได้นะครับเป็นอุบัติเหตุละกันที่มีการยิงกันที่พารากอนทำให้อัตรานักท่องเที่ยวนะครับก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะมาเที่ยวถ้าเป็นเราเพราะว่าเกิดเหตุการณ์ในวันหยุดแบบนี้ก็อาจจะมีการเบรกและส่งตัวไปบ้างนะครับทำให้การท่องเที่ยวของเราโดนเบรกลงนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีอย่างอื่นที่ยังเอามาช่วยคือพี่นิดพี่เศรษฐาก็ยังไปต่างประเทศไปเรียกความมั่นใจจากประเทศต่างๆก็มีไปจีนรัสเซียแล้วก็ไปซาอุนะครับเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมานะครับแต่อย่างแบบหลักๆเลยสิ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือประเทศจีนที่จะเอา EV รถ EV นะครับพยายามจะเข้ามาประกอบแล้วก็ขายในประเทศไทยให้ได้นะครับเข้ามาได้ก็จะเป็นผลดีกับประเทศไทย พอเรารู้อย่างนี้เสร็จสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นสัญญาณที่พยายามจะเบรกเซ็ตไม่ให้ลงไปมากกว่านี้แต่จะเบรกได้หรือเปล่าอันนั้นเราต้องรอมีแนวโน้มที่จะทำเป็นกลับตัวมีสัญญาณอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันอย่างแรกเลยที่ผมจะพูดนะครับสัญญาณแรกเลยคือจริงๆแล้วเรารายย่อยควรจะหยุดซื้อเพราะว่าเราซื้อเข้าตลอดเลยในสถานการณ์ทุกสถานการณ์ตอนที่เขาลงลงลงเนี่ยเซ็ตขึ้นได้หน่อยนึงเราซื้อเข้าพอหัวกดลงปุ๊บมันทำ new low new low เราเหมือนว่าถูกฝากของจากข้างบนลงมาข้างล่างถึงณวันนี้นะครับถ้าใครไปดูในการซื้อของรายย่อยก็เป็นการซื้อเข้าอยู่แต่บางคนก็ถามว่าเฮ้ยแต่ก็มีต่างชาตินะที่พอเข้าซื้อนะในช่วงของวันนี้นะ บางสัญญาณอาจจะเป็นการปรับพอร์ตของเขาหรือเปล่านะครับที่เขาจะต้องซื้อเข้าเก็บหรือว่าเป็นการปรับระยะสั้นไม่ใช่ระยะยาวนะอย่างแรกถ้าเป็นผมเองนะผมจะดูก่อนเฮ้ยเมื่อไหร่รายย่อยเนี่ยจะเริ่มหยุดซื้อนะครับอย่างที่2เลยซึ่งแน่นอนเลยก็จะเป็นเฮ้ยต่างชาติกลับเข้ามาสนใจในตลาดหุ้นบ้านเรามีการซื้อกลับเข้ามาบ้างแต่อย่าลืมนะสไตล์ผมคือเลข3สำคัญไม่ใช่3นิ้วเนาะเป็นเลข3คือเป็นการซื้อเข้าอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นการซื้อเข้าอย่างต่อเนื่อง3วันติดกันจะเป็นผลดีมากกว่าก็จะเริ่มเบรกในการที่เซ็ตจะเริ่มหยุดลงเพราะว่าการที่ติดกัน3วันแปลว่าต่างชาติเริ่มเห็นกายภาพบ้านเราอย่าลืมผมจะขอคั่นนิดนึงก่อนเซตจะเป็นการมองอนาคตเวลาเซตขึ้นจะเป็นการมองอนาคตไม่ใช่มองอดีตถ้าเขายังเห็นว่าแนวโน้มนะประเทศไทยยังไปได้ต่อยังมี growth ต่อเขาก็จะกลับเข้ามาลงทุนในตรงจุดนี้ซึ่งแน่นอนยังมีการท่องเที่ยวในอนาคตผมว่ายังเดือนหน้าเนี่ยยัง high season นะครับเป็น sector ที่ผมว่ายังน่าสนใจยังพอประคับประคองผมใช้คำว่าประคับประคองเราอย่าอัดเต็มเหนียวในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนแบบนี้เราไม่ใช่เล่นในเซตที่เป็นขาขึ้นนะครับตอนนี้ยังจังหวะลงอยู่ ต่างชาติต้องกลับเข้ามาซื้อล่ะอันต่อไปคืออะไรล่ะเงินบาทจะต้องแข็งค่ามากขึ้นนะครับไม่อ่อนตัวผมว่าประมาณการที่ประมาณสัก34-35 บาทผมว่ากำลังดีอยู่ในช่วงเลนจ์นี้นะครับกำลังจะสวยอีกอย่างหนึ่งคืออะไรไม่อยากจะพูดเลยแต่ในสภาวะของการลงทุนคือ เริ่มชินกับสภาวะสงครามคือข่าวสงครามออกย้ำๆซ้ำๆเหมือนในสภาวะโควิดคนเริ่มชินแต่ผมขออนุญาตพูดตามจริงเลยอย่าให้มีอัตราการเสียชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นถ้าอัตราการเสียชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นเซ็ตจะไม่ยอมชินแน่นอนแล้วสัญญาณระหว่างวันล่ะมีอะไรบ้างถ้าเทรดเดอร์ที่เฝ้าอยู่ทุกวันเราก็จะรู้เลยว่าสัญญาณระหว่างวันแน่นอน sector จะมีการซื้อเข้าในตัวที่เซ็ตร้อยกลุ่มแบงก์กลุ่มพลังงานเกี่ยวกับพวกกลุ่มโรงกลั่นที่ชัดเจนมากกว่าหรือกลุ่มตอนนี้ที่กดโดนกดก็จะเป็นกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับเพราะว่ามีการลดค่าไฟนู่นนี่นู่นนั่นอันนั้นแล้วแต่เราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันให้มากแล้วก็กลุ่ม Financial ที่กำลังพยายามทรงๆอยู่แต่ตรงนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ว่าจะขึ้นหรือลงในต่างประเทศเราจะต้องดูแล้วต้องสังเกตดูในจังหวะในการลงทุนของเราแล้วมาต่อกันยังไม่จบนะผมพยายามจะบีบให้ได้สั้นที่สุดนะแต่ข้อมูลมันเยอะเหลือเกินเราจะมาดูหุ้นรายตัวแต่ผมจะไม่ได้เปิดหุ้นรายตัวให้พี่ดูจะมาเทียบกับกราฟเลยขอจะเป็นการวาดแล้วกันจะเป็นการวาดว่าเฮ้ยตอนเนี้ยช่วงหุ้นนะแต่ละตัวเนี่ยมันจะอยู่ในทรงไหนซึ่งแน่นอนถ้าพี่สังเกตกันดูหุ้นแต่ละตัวพอขึ้นไปช่วงนี้นะครับพยายามเกาะแล้วหลุดกรอบตรงนี้หลุดกรอบของเซตตรงนี้นะครับคือเหมือนกับว่าเลี้ยงถ้าเซตหลุดลงแล้วถ้าเขาหลุดกรอบ ผมบอกได้เลยเป็นสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าเขาเลี้ยงมาให้เราเก็บเวลาเราเล่นเซตไม่แข็งแรง เวลาเซตทำลงแนวรับจะไม่แข็งแรง เราจะไม่ใช้แนวรับเป็นจุดเข้าซื้อ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับหุ้นหลาย ๆ ตัวทำทรงนี้ทั้งนั้น ถ้าให้ดีสำหรับผม ผมจะบอกว่า พี่ต้องถามตัวพี่เองก่อนว่าพี่เล่นกันเป็นสายไหน เรื่องแยกสายเนี่ยไม่ได้มีจังหวะมาพูดกันสักทีหนึ่งเพื่อจะลงรายละเอียดให้ แต่ผมอยากจะบอกพี่ๆอยู่ในจุดที่จะหลุดกรอบเนี่ย ถ้าหลุดเมื่อไหร่ผมแนะนำนะครับให้ stop loss เถอะเพราะมันจะมีแนวโน้มนะ ลงไปต่อหุ้นทรงอย่างเกิดขึ้นหลาย ๆ ตัวแล้วพี่หลาย ๆ ท่านบอกว่าแล้วถ้าหลุดแล้วล่ะ 1ทำใจ 2ถ้าพี่ทำใจไม่ได้นะครับ พี่ stop loss ประมาณสัก 50% ออกมาก่อนนะครับ เพราะว่าเซ็ตอยู่ในทรงที่อย่าคาดการณ์ว่าจะ rebound กลับขึ้นไปง่ายๆ มันยากอยู่ แล้วกราฟอย่างที่2ล่ะ ถ้าที่เราเห็นอย่างที่2ที่เราเห็นนะครับ ตรงส่วนนี้ คือแบบไหนล่ะ ขึ้นไปแบบนี้แล้วก็ประคองเหมือนจะทำผ่านเบรก แต่ผมบอกได้เลยสถานการณ์ที่จะทำผ่านเบรกได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวเล็กทั้งนั้นเลย จะเป็นตัวขนาดเล็ก แต่ถามว่า ถ้ากลุ่มเขาไม่มาจริงๆ แล้วจะทำขึ้นไปได้ไหม ผมบอกได้เลยว่ายากมากๆครับ ทรงตรงช่วงนี้ก็จะเป็นทรงเก็บคนให้เล่น ส่วนใหญ่แล้วไม่สามารถทำผ่านเบรกได้ก็กดลงมานะครับ กดทิ้งลงมานะ ตอนช่วงนี้สถานการณ์ที่ของเซตกดลง เขาเรียกว่าแรงดึงมันมากกว่าแรงดัน เราจะไม่เล่นหุ้นในสถานการณ์แรงดึงที่มากกว่าแรงดัน เราจะเอาเงินมาทุ่มในสถานการณ์ที่มันมีแรงดันขึ้นไปอย่างนี้ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เป็นจุดที่เราสนใจมากกว่า ตอนที่มันเป็นแรงดึง สิ่งที่เราสำคัญคือเราควรทำไงล่ะ ลด position ของพอร์ตเก็บเงินสดไว้นะครับ เงินสดคือลมหายใจของเรา ความรู้คืออะไรล่ะ ความรู้คือสิ่งที่เราจะรู้ว่าเราเสี่ยงมากหรือเสี่ยงน้อยขนาดไหน เพื่อเก็บรักษาต้นทุนเราไว้นะ ในสถานการณ์หุ้นหลาย ๆ ตัวอย่างนี้นะครับ จะเป็นกรอบอย่างนี้เลยลงมาในช่วงแนวรับ เขาเรียกว่าช่วงหลอกล่อ เลี้ยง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 จะเล่นไม่เล่นจะลงไม่ลงสุดท้ายถ้าเซ็ตลงปุ๊บก็กดลงทะลุลงมานะ หรืออยู่ในช่วงกลางๆตรงนี้ ถ้าเห็นหุ้นหลาย ๆ ตัวนะครับทำทรงอย่างนี้ผมสารภาพเลย หลีกเลี่ยงครับ พักไปก่อนคำว่าพักไปก่อนก็คือเหมือนเดิมทำการบ้านไปก่อนในจังหวะเซตกับตัวหรือเซตมาปุ๊บเราจะมีเงินที่สามารถนำไปลงทุนได้ หรือไปเล่นในสายที่เราถนัดได้เนาะอย่าลืมผมบอกไว้ก่อนอย่าลืมทำการบ้านกันอย่าทิ้งอย่าทิ้ง สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรนะพี่ๆหลายคนบอกว่าโอ๊ย ขาดทุน เจ็บปวดนะครับ สิ่งที่มันเจ็บปวดเราต้องถามว่าเราได้อะไรกับความเจ็บปวดนั้นกลับมา หาความรู้เพิ่มเติม เพื่อจะเกิดสถานการณ์แบบนี้อีก เราจะได้เข้าใจในสถานการณ์ว่าสถานการณ์แบบนี้เราควรเล่นแบบนี้สถานการณ์อย่างนี้เราควรพักการพักการดูตลาดก็คือการเล่นอย่างหนึ่งผมบอกไว้ก่อนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะผมก็อยากให้พี่ๆนะครับ ก็ทำการบ้านกันเพื่อในสถานการณ์ต่อไป ค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำการบ้านนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ขอให้กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ Money Trade Money Game ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ อย่าลืมคิดเองเป็นเทรดเองได้นะครับผมขอบคุณมากครับ
Mexe, remexe, sacode a cadeira, balança, rebola, levanta a poeira. Mexe, remexe, sacode a cadeira, balança, rebola, levanta a poeira. Mexe, remexe, sacode a cadeira, balança, rebola, levanta a poeira.